เดี๋ยวมาสอนใช้พื้นฐานก่อนแล้วกันนะ ตรงนี้นะ ชนิด ตัวนี้จะเป็นคำประกาศ อ่า ค้นหาถูกไหม คนอาจจะไม่ดูตรงนี้ถูกไหม ส่วนใหญ่จะมาค้นหาตรงนี้มากกว่า รูปแบบใหม่จะเป็นแบบนี้ จะมาค้นหาตามประเภทเลย ส่วนใหญ่เราจะขายถูกไหม มีประเภทขาย ประเภทเป็นที่ดิน จะมีเรทราคาตรงนี้ ถูกไหม บางคนก็หาตามเรทราคา พื้นที่ตรงนี้ วิธีการทำก็ง่ายๆเลย มาที่หน้าควบคุมหลังบ้านเหมือนเดิม เสร็จแล้วก่อนที่เราจะทำอะไรทุกอย่างเนี่ย เรามาตั้งค่าตรงนี้ให้หมดก่อน อันนี้เป็นค่าที่ตั้งไว้ให้ เราเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนนะฮะ มาที่อสังหา มาที่ตรงนี้อสังหาริมทรัพย์ ตรงนี้ก็เรทราคา ตรงนี้เรามาปรับเรทราคาได้ ว่าเท่าไหร่ ที่จริงก็ตามนี้ก็เยอะแล้วนะ ที่จริงตามนี้ก็เยอะแล้วก็มาเปลี่ยนกัน ก็กดแก้ไขตรงนี้ กดแก้ไข ถ้าเราอยากจะเพิ่มก็มาเพิ่มตรงนี้ นี่มาเพิ่มตรงนี้ ก็กดแก้ไขอย่างเร็วก็ได้ มาแก้ตรงนี้ มันเป็นชื่อเฉยๆ ไม่ต้องไปสนใจเลยมัน เดี๋ยวค่อยมาเลือกตอนที่เราเพิ่มนะ ตอนที่เราเพิ่มที่ดินเนี่ย เดี๋ยวมันจะไปโคกับตรงนี้ มีให้เราเลือกว่าที่ดินตรงนี้ราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวก็ search เจอตามนี้ ต่อมา มาที่สถานที่ทั้งหมด ก็คือตรงนี้เรา อันนี้ใส่ไปให้เป็นพื้นฐานก่อน เดี๋ยวเราก็เลือกลบทิ้งเลยก็ได้ ลบทั้งหมดทิ้งเลย หรือว่ายังไม่ต้องลบก็ได้ทิ้งไว้เก็บไว้ก่อน ตัวนี้เราก็ใส่ชื่อจังหวัดไป เช่นระยอง ตรงสลักเนี่ยเราก็ขีดระยอง อย่างนี้ก็ได้ ไอ้สลักนี่คืออะไร สลักนี่คือเวลาเปิดเว็บแบบมันจะขึ้นตรงนี้ หมวดหมู่ระยองก็จะมีขีดแล้วคำว่าระยองขึ้นมาตรงนี้ ก็จะไม่มีขีดก็ได้ก็แล้วแต่ แต่ส่วนใหญ่เขาจะใช้ขีด เช่นระยองที่ดินอะไรอย่างเงี้ย เป็นสลักขึ้นมา อ่า เพิ่มตรงนี้นะ สถานที่ ต่อมาประเภทตรงนี้ ที่ดินบ้านเดี่ยวทาวน์โฮมอะไรตรงเนี้ย นี่มันจะมีตรงนี้ อยู่ที่ประเภทประกาศตรงนี้ เลยไม่ใช่ไม่ใช่ ตรงนี้เป็นไอ้นี่ ขาย ขายดาว ขายเช่า เช่าหรือซิงค์ นะ มันอยู่ตรงนี้ โอเคนะ ถ้าเราไม่เอาเราก็ ถ้าเราไม่เอาไหนก็ลบทิ้งไปเลย แค่นั้นเอง ส่วนตรงนี้นะ ตรงที่ดินเนี่ย คอนโด ทาวน์โฮม ที่ดินบ้านเดี่ยว มันอยู่ตรงนี้หมวดหมู่ นี่อยู่ตรงนี้ ก็คือถ้าอันไหนมันไม่มีมันก็จะไม่ขึ้น เช่นเห็นไหมสำนักงานอย่างเงี้ย ไม่มี มันก็จะไม่ขึ้น เนี่ยก็จะไม่ขึ้นตรงนี้ แค่นั้นเอง ส่วนชื่อกับสลักก็ตั้งเหมือนกันเลย อ่า คราวนี้มาที่เพิ่มอสังหา นี่เพิ่มอสังหา ก็เพิ่มปกติเลย เพิ่มชื่อ เพิ่มตรงนี้เข้าไป เสร็จแล้วก็จะมีประเภทตรงนี้ขายถูกไหมที่เราสร้างขึ้นมา สถานที่ทั้งหมด ก็เลือกไปจังหวัดที่เราเลือกมาถูกไหม เสร็จแล้วก็ราคาเท่าไหร่ตามเรท เดี๋ยวคนก็จะ search ตรงนี้ได้ตาม rate สถานที่ใกล้เคียงแล้วก็มาเพิ่มตรงได้ได้ตรงนี้ว่าสถานที่ที่ดินเนี้ยใกล้เคียงกับอะไรบ้าง ก็กดเพิ่มสถานที่ใกล้เคียงนี้ได้เลย สิ่งอำนวยความสะดวกเราไม่มีถูกไหม เราไม่ได้เป็นบ้าน ถ้าเราเป็นบ้านเราก็ใส่เข้าไปว่ามีอะไรบ้าง เนี่ยตรงเนี้ย เราก็ใส่รูปประจำเรื่อง ก็คือรูปที่ดินหน้าปก เสร็จแล้วถ้ามีรูปมากกว่าหนึ่งรูปใช่ไหม อันนี้เป็นรูปหน้าปก อันนี้เป็นรูปข้างใน ใช่ไหม แกลเลอรี่ แอดได้สิบสองรูป รูปข้างใน พยายามอย่าให้รูปมันใหญ่มาก ไม่งั้นมันจะหนัก ตัวนี้ก็จะเป็นเนื้อที่ เนี่ย ตามนี้เลย ราคาขาย ถ้าไหนขายแล้วเราก็มาติดป้ายว่าขายแล้ว แค่นั้นเอง ถ้าเป็นแบบเช่าก็ใส่แบบเช่า แค่นั้นเอง อะไรที่เราไม่ได้กรอกลงไปเนี่ย มันก็จะไม่เจอ ถ้าเราติ๊กคำว่าประกาศแนะนำเนี่ย มันก็อยู่ตรงนี้ประกาศแนะนำ แล้วก็จะมีอยู่ตรงนี้ด้วย ล่าสุด ไอ้ส่วนข้างล่างเนี่ยที่ดินประเภทบ้านเดี่ยวเนี่ยไม่ต้องสนใจเดี๋ยวเราก็ตัดแค่นี้ มันทำให้เว็บดูสวยๆเฉยๆไม่ได้มีอะไร หลักๆเนี่ยเราใส่ข้อมูลลงไปก่อน ใส่ข้อมูลไปก่อน เนี่ยชื่อเบอร์โทรก็คือเป็นของอะไรนะครับ ของที่เป็นเซลล์ถูกไหม ที่เป็นในหน้าของเราก็ใส่เข้าไป อันนี้เป็น Google ก็เดี๋ยวจะมาทำให้ Google มาเก็บข้อมูล อันนี้ทำแบบพรีเมียมเลย สุดท้ายตรงนี้ไม่ต้องสนใจลงประกาศฟรี ก็คือบางทีอยากจะมาประกาศมา add ตรงนี้ก็มา add ตรงนี้ก็ได้ เดี๋ยวลบทิ้งที่หลัง จริงๆระบบนี้ก็สามารถให้ใครมาประกาศก็ได้อะไรประมาณนี้ แต่เดี๋ยวลบทิ้ง เดี๋ยวลบทิ้งออกไป ไม่มีอะไรก็เราก็เพิ่มไปก่อน ส่วนตรงนี้เป็นรูปหน้าปก เนี่ยหน้าสไลด์ อยู่ที่หน้าสไลด์ตรงนี้ เนี่ยสไลด์หนึ่งสไลด์สอง แล้วก็กดเพิ่มสไลด์เข้าไปใหม่ ไม่ได้มีอะไรก็ใส่ชื่อสไลด์ แล้วก็ใส่รูปภาพแค่นั้นเอง เนี่ยมาที่ดูสไลด์หนึ่งก็ได้ เนี่ยใส่รูปภาพ ใส่ชื่อสไลด์ลงไป ถ้าเราอยากจะมีคำเนี่ยตรงนี้มีคำเห็นไหมมีคำอยู่ตรงสไลด์ตรงนี้ข้างล่างเนี่ย เราก็ใส่ชื่อตรงนี้ไปแค่นั้นเอง มันก็จะบรรยายคำตรงนั้น แล้วก็ใส่รูปหน้าปกให้สวยๆแค่นั้นเอง ส่วนเดี๋ยวจะให้ Google มาเก็บข้อมูลเพิ่ม เดี๋ยวตรงเนี้ยไอ้วินวินไว้เนี่ย เดี๋ยวจะให้โฆษณา Google มาแปะ มันจะได้มี เขาเรียกว่าอะไรอะมีค่าคะแนนของ Google นะ เดี๋ยว Google จะได้เก็บค่าให้เราติดหน้าแรก เดี๋ยวจะมีโฆษณาแถวๆตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยวินไว้เนี่ยเดี๋ยวจะใส่ให้ Google มาติดโฆษณา จะได้ติดหน้าหนึ่ง หรือว่าติด keyword ง่ายๆหน่อย ตรงนี้ด้วย แล้วก็ตรงนี้ด้วย โอเคนะ